นี่คือหนึ่งในสาเหตุหลักที่ผมไม่อยากเก็บเม็ดส้มฉลามอีกแล้วนะครับผมปล่อยให้มันเป็นแค่ตำนานต่อไปนะครับผมปัญหาหลักๆเนี่ยในตอนนี้คือฉลามเนี่ยมันมีแต้มบั๊กครับผมก็คือมันได้แต้มน้อยคะแนน เอ็ม วี พี เนี่ยให้น้อยครับผมแล้วเวลาแพ้แต้มน้อยเนี่ยมันก็การันตีว่าตัวเองเนี่ยจะโดน report บวกกับว่าต้องมาเล่นโหมด ซี โอ วี นะครับผมซึ่งแน่นอนครับโหมด ซี โอ วี เนี่ยเป็นโหมดที่ผมไม่ชอบเล่นมากๆคือเล่นโหมด ซี โอ วี ทีไรเนี่ยปวดหัวทุกทีครับอย่างเกมนี้เนี่ยอะไรครับยอนหนึ่งสิบเนี่ยกับทูเลนสองแปดเนี่ยส่งท้ายเดือนนี้ด้วยเกมที่ผมหดหู่ที่สุดในชีวิตไปดูกันเลยครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บและ LINE แอด Golden เติมเกม เติมเกมได้ไม่อั้นพอมีแอดมินดูแลอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกเติมไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผมผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบการันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า สองแสน คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ เปิด ซี โอ วี มาตาแรกก็เอากูเลยเหรอ ไม่ได้ทำใจเลยนะเนี่ย อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย แพ้ลบสี่ <laughs> เออจริง แพ้คือกูแพ้ เมื่อวาน เอ้ย เมื่อวานตื่นสายชัวร์บี stream ไม่ได้บิดนะ พี่ก็ลง story ใน ไอ จี อยู่นะว่าพี่อะไปเที่ยวนครปฐม แม่งเลื่อนโลหน้าเวทจัดอะ
Our Dragon Lane Tower is under attack. Beware of the brush.
An ally has been defeated.
อืมศูนย์สองแล้วเพื่อน เหมือนจะมีเซลฟี่ตรงนี้นะ
Our middle lane tower is under attack. Dragon and Slayer have appeared.
โอเค
Has been defeated.
วิบูขึ้น เวทยับอะบอกเลย
Slayer has been defeated.
เวอร์
Ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
ฉันน่ะ ไม่ยอมให้นายฟาร์มหรอกนะ
Our Slayer Lane Tower is under attack.
แม่ง ได้จริง ไม่อยากไปเล่นกับมันเยอะนะ
Our middle lane tower is under attack.
ไม่ปลูกของในเราบอก โอ้เฮ้ย คุณเบส ดู stream ผมมาตั้งนาน คุณเบสก็น่าจะรู้ว่าไซซีไม่ชอบอะไรนะ คือการที่คุณเบสพูดถึงมันเนี่ย คือใจร้ายมากนะ
Has been defeated.
An ally has been defeated.
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เฮ้ย มันศูนย์สองแล้วเนี่ย ไปเล่นชินิจิไหม คือโคนันเป็นยอนนะครับ แต่ทอนคือชินิจินะ คือแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องเด็กแต่โตหน่อยก็ได้นะครับ พี่ครับฟอร์เรนผมค่าพลังสี่พันแล้วทำไมไม่ขึ้นเม็ดเม็ดฟ้า เอ่อเก็บเม็ดมันต้องติดในตารางอะครับ โหแหลมจัด
Ultimate.
The Iron Defense Line has disappeared.
ตัวที่สองผ่านไป
The ballista.
ตัวที่สามที่สี่ค่อยๆผ่านไปเอาไม่ใช่หรอ สวยฮะ
Been defeated.
ได้สัมผัส skin ฉลามแล้วรู้สึกเก่งขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห สองเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ เฮ้ย ขอบคุณอินดี้ที่ต่อ membership ระดับเซียนนะครับ ขอบคุณครับ แต่ยศหายจริงเหรอ ลองถามแอดมินได้นะ ไม่แน่ใจว่ะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ไม่ค่อยอยากไปเทกับเอมิลี่เลยมันดูเตะแรงไงไม่รู้ มีแฟนยัง ไม่มีครับ พี่โสดนะ
Our Dragon Lane Tower is under attack. Our Dragon Lane Tower is under attack.
กูตายใช่ไหม เพราะว่าอยู่ในบ้าน จีบครับ โอ้โห จีบเฉย ขอบคุณคุณโมจิ โมจิทาโร่นะครับที่
พี่พีมีแพลนเรียนต่อไหมครับ
มีแผนเรียนต่อไหม ตอนนี้ยังครับ เพราะว่าผมกำลัง happy กับการ stream อยู่นะ
Your team has destroyed a
เข้าไปแล้วกูจะตายไหมเนี่ย
Ally has been defeated.
อ่า กูตาย
Double kill.
ช่วงนี้ยอน buff เหรอครับ คนเล่นเยอะมาก ไม่ได้ buff ครับ skin โคนันจะเข้าครับ
Enemy onslaught.
โอ้ยศูนย์สี่แล้วเนี่ย ย้อนเนี่ยเอ้ยก่อนจะเอา skin โคนันเข้ามา buff หน่อยก็ได้เว้ย เล็งแต่กู โอ้ก็ตัวมันกากสุดเนาะ ตัว ตัวขาตรงขาตายอะไรเงี้ย
Dragon and Slayer have evolved. Cannoneers have spawned.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ได้ไหมครับแปดนาทีแล้วนะ อืม โอ้ยมันมุดมาจากไหนกันเนี่ย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ไม่ใช่ผมโดน โดนแน่ก่อนอะโดนเหยียบโดนดึง อยากเจอรักดีๆอยากเจอรักรักดีๆก็หาสิครับ ความรักนั้นมันอยู่ทุกที่แหละ ไม่ได้มานานเกมเหมือนเดิมโอ้
ไม่ได้มานานเกมเหมือนเดิมไหม
เฮ้ย ผมว่าผมก็เหนื่อยแล้วนะมันเหมือนมีเออร์โลเล่นดีคนเดียวแน่ๆอะไรเนี่ยศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งห้าศูนย์สามเนี่ยมันคืออะไรครับเนี่ยหมวด ซี โอ วี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
อย่างน้อยผมก็ การันตีว่าถึงแพ้ตานี้ผมก็ไม่โดน report อะ
You have defeated an enemy. Double kill.
คือถ้าแพ้ตานี้แล้วผมยังได้ที่ห้าอะไรอย่างนี้อยู่ก็ มันก็ตลกเกินไปแล้วอะ แรกๆพี่พีคือชาลอต เฮ้ยไอ้นี่รู้ดีนะ เหมือนล่างจะเยอะจัดเลย
Our Dragon Lane Tower is under attack.
โอ้ โอ้ตายแก
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
พอแล้วไหม
Retreat! Our middle lane tower is under attack.
An ally has been defeated.
Dark Slayer has been summoned.
โอ้โห โคตรแรง
An enemy has been defeated.
โอ้โอ้
Shut down.
เหลือแล้วเว้ยย้อนแรงหน่อย โอ้โห ของ <coughs>
An ally has been defeated.
ตายอีกแล้ว
Enemy double kill.
ทำไมพี่ไม่หาแฟนครับ โอ้โห ยูรีเฟก ถามแบบ เฮ้ย มันไม่ได้หากันง่ายๆนะแฟนอ่ะ ผมกำลังหาเล่นฉลามเบี้ยนมีอะไรแนะนำไหม อ่า
Our Slayer Lane tower is under attack.
ทำนึงนะครับ
Tower has been destroyed.
ผมว่า
Enemy onslaught.
ตอนนี้ทำใจก่อน
Our middle lane tower is under attack.
หมายถึงกูเนี่ยทำใจก่อน จะเพลแล้ว
Enemy onslaught.
โอ้
Enemy onslaught. Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
Our base tower is under attack.
มันคืออะไรเนี่ย ศูหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าเนี่ย ฮะ มันจะเบือกบอยเกินไปละ
Eye on Slayer.
นี่แบบนี่แค่ตาแรกนะเนี่ย ซี โอ วี เนี่ย นี่แค่ตาแรกนะ
Dark Slayer has been defeated.
โอ้โหเฮ้ยแรงเกิน
Enemy bloodbath.
รู้ตัวแก้ฉลามเหรอครับ ก็ได้นะ แต่มันไม่ค่อยเก่งในเมตา แบบเหมือนเอามาแก้แค่ฉลามตัวเดียวไม่ค่อยคุ้มนะครับ
An ally has been defeated.
คือผมท้อแล้วอะ แบบผมอยากเริ่มเกมใหม่แล้วอะ คือแบบเล่นไปยังไงก็แพ้นะเกมเนี้ย คือแบบผมผมมองไม่เห็นภาพชัยชนะเลย เพราะว่า ตัวคีย์เรามันยังไม่เกิดอะ แบบฝั่งตรงข้ามโคตรเป็นงานเลยอะ คือแบบมาดูเล่นกันดีกันดี ฝั่งเราอะไรเนี่ย แม่งยังท้อ เสียก้อนแล้วด้วยอะ แบบไปไปก็ตายนะ สาระ
One truly stand in this world.
โอ้
You have been defeated.
ไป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 เกมใหม่เลย คนไทย เกมใหม่เถอะ ฉลามเรื่องปกตินะครับผมเล่นแล้วดูดีขึ้น มันก็ยังไม่ได้แก้นะครับแต่แบบถ้าเราเล่นแล้วดูดีขึ้นแปลว่าเราเก่งนะโอ้
An ally has been defeated.
โอ้ย
Retreat! Our base tower is under attack.
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
Our base tower is under attack.
Enemy bloodbath.
Everything is at peace, wishing to return to the stars.
แค่เถอะ ผมจะชนะยังไงวะผมอยากรู้มากเลย แบบเหมือนผมเล่นอยู่สองคน แต่มันก็เหมือนเล่นคนเดียวนะโอ้โหลบหกสิบหก ลบเยอะสัส ไปหนึ่งสิบ สักหนึ่งนิดนึง โอเค ถ้ามันไม่ติดก็ เกมเกมหมา ไปครับผม โอเคครับ ครับผม เปิดมาตาแรกก็เอาเลย เนี่ย